สวัสดีครับ JLPT สองพันยี่สิบ นะครับ เสร็จแล้วก็นักเรียนก็อาจจะโล่งใจหรือพักก่อน แต่บางคนก็น่าจะต้องวางแผนเพื่อที่จะสอบระดับต่อไป และวันนี้นะครับจะพูดถึงว่าจะเพื่อที่จะสอบ JLPT นะต้องจำคำศัพท์เยอะแค่ไหนก่อนอื่นนะครับก็หลายๆคนมาถามผมว่าภาษาญี่ปุ่นนะง่ายไหม ถ้ามีคำถามแบบนี้นะครับปกติผมก็ตอบว่าไม่ค่อนข้างยาก คนที่เรียนภาษาญี่ปุ่นก็น่าจะเห็นด้วยแหละ ภาษาญี่ปุ่นนะครับมันไม่ใช่ว่ายากที่สุดในโลก ยังมีภาษาที่ยากกว่าภาษาญี่ปุ่น แต่น่าจะเป็นภาษาที่ยากมาก ภาษาอังกฤษกับภาษาญี่ปุ่นนะครับ อันไหนง่ายกว่ากัน ก็ภาษาอังกฤษนะง่ายกว่าตั้งเยอะ ผมก็ดูเว็บไซต์ของญี่ปุ่น ของอังกฤษ และก็ของไทย เขียนว่าถ้าเข้าใจคำศัพท์สัก สามพัน คำ ก็จะเข้าใจการสนทนาชีวิตประจำวันนะครับ ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปได้ เพื่อที่จะเช่นสอบโทอีกผ่านอะไรอย่างนี้นะครับต้องจำคำศัพท์เยอะๆ เพราะว่าเป็นภาษาเขียนอะไรที่มันแบบคำศัพท์ที่ไม่ค่อยใช้ก็ต้องจำด้วย แต่ภาษาอังกฤษนะครับเพื่อที่จะสนทนาใช้ชีวิตประจำวันก็เอาแค่ สามพัน คำก็พอ เข้าใจประมาณมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป แล้วภาษาญี่ปุ่นนะครับเพื่อที่จะเข้าใจ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปในชีวิตประจำวันนะครับก็จะต้องจำคำศัพท์เยอะแค่ไหน คือ หนึ่งหมื่น คำ ประมาณ สาม เท่ามากกว่า สาม เท่าของภาษาอังกฤษ ถึงจะเข้าใจ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับดังนั้น เอ็น หนึ่ง นะครับตั้งว่าต้องจำคำศัพท์ หนึ่งหมื่น คำก็เยอะเนาะเยอะกว่าภาษาอังกฤษมากๆ และบอกเลยว่าถึงจำคำศัพท์นะคะ หนึ่งหมื่น คำก็เข้าใจแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึงแม้ว่าคนที่สอบ เอ็น หนึ่ง ผ่านนะคะเข้าใจแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ปกติที่ญี่ปุ่นนะครับประถมหกปีนะจำคำศัพท์ สองหมื่น คำแล้วก็มต้นมปลายมหาวิทยาลัยจบแล้วก็คนญี่ปุ่นนะคะมีความรู้คำศัพท์ ห้าหมื่น คำมา เอ็น หนึ่ง ผ่านแล้วแสดงว่าภาษาญี่ปุ่นนะ perfect เลยก็ไม่ใช่เพื่อที่จะสอบ เอ็น หนึ่ง ผ่านนะคะต้องการ หนึ่งหมื่น คำแต่ถ้าอยากเข้าใจภาษาญี่ปุ่นอย่างอย่าง perfect นะครับเราก็ต้องจำคำศัพท์ไปเรื่อยๆนะครับดีที่สุดคืออยู่ญี่ปุ่นเลยน่าจะจำคำศัพท์เยอะขึ้นเหมือนที่ผมอยู่เมืองไทยนะค่อยจำคำศัพท์เยอะขึ้นไปเรื่อยๆตามๆที่ผมไม่ได้เรียนภาษาไทยเลยนอกจากนั้นภาษาญี่ปุ่นนะคะยังต้องจำคันจิด้วยเนาะมันยากกว่าภาษาอังกฤษเยอะแหละถ้ามีคนที่ลังเลอยู่ว่าจะเรียนสายอังกฤษหรือสายญี่ปุ่นนะครับผมแนะนำให้เรียนสายอังกฤษเลยแต่เนื่องจากภาษาญี่ปุ่นนะยากก็เลยทำได้ก็เหมือนมีค่าเนาะมันมีประโยชน์เยอะนะครับดังนั้นเงินเดือนก็เยอะถ้าทำงานที่บริษัทญี่ปุ่นไอ้เด้ เพื่อที่จะสอบ JLPT นะครับต้องจำคำศัพท์เยอะแค่ไหนนะครับแต่皆さんก็น่าจะเคยสอบ JLPT ใช่ไหมครับก็ JLPT นะไม่ได้บอกไม่ได้ระบุว่า เอ็น ห้า นะคะมีคำศัพท์อะไรบ้างมีคำศัพท์กี่คำ เอ็น สี่ นะคะมีคำศัพท์อะไรบ้างมีคำศัพท์กี่คำอะไรอย่างนี้นะไม่ได้ระบุใช่ไหม เอช เอส เค ภาษาจีนนะมันมีใบคำศัพท์คำศัพท์นะคะออกจาก list นี้นะคะอะไรอย่างนี้นะมีแต่ภาษาญี่ปุ่นนะไม่มีเพราะว่าคนที่จัด เจ เอฟ เนาะไม่อยากให้นักเรียนนะคะจำคำศัพท์เพื่อสอบอะไรอย่างนี้คืออยากให้นักเรียนนะคะวัดความสามารถมันทำให้คนต่างชาตินะคะมันเรียนยากอ่ะแล้วหมายเลขนี้มันมาจากไหนคือ JLPT นะครับก็ตัวนี้มันแบบเปลี่ยนแปลงแล้วเนาะแต่ก่อน JLPT นะมีแค่สี่ระดับเท่านั้นคือระดับหนึ่งระดับสองแล้วก็ระดับสามระดับสี่มีแค่สี่ระดับเท่านั้นแต่ก่อนไม่มี เอ็น สาม เอ็น สี่ คือระดับสามอันเก่าแล้วก็ เอ็น ห้า คือระดับสี่อันเก่า JLPT อันเก่านะครับก็บอกระบุเลยว่ามันมีคำศัพท์กี่คำไม่ได้บอกว่ามีอะไรบ้างแต่ เอ็น ห้า นะครับเพื่อที่จะสอบ เอ็น ห้า ผ่านนะจำคำศัพท์แปดร้อยคันจิหนึ่งร้อยอะไรอย่างนี้ตัวนี้นะครับไม่พูดแล้วก็เลยอาจจะเก้าร้อยก็ได้อาจจะเจ็ดร้อยก็ได้แต่ไม่รู้แต่เมื่อว่า เอ็น ห้า กับระดับสี่อันเก่านะครับความยากมันพอๆกัน เอ็น สี่ กับระดับสามอันเก่านะมันพอๆกันก็เลยมาประมาณนี้แหละผมก็ติว JLPT มาสิบกว่าปีแล้วก็ก็นี่แหละน่าจะเป็นแบบนี้ก็แปดร้อยกับหนึ่งร้อย เอ็น สี่ ก็ หนึ่งพันห้าร้อย กับสามร้อยอย่างนี้ แต่เนื่องจาก เอ็น สาม นะคะเป็นระดับใหม่ใช่ไหมคะเนื่องจาก JLPT อันเก่านะตั้งแต่ระดับสามถึงระดับสองนะมันยากขึ้นมากๆทุกคนบงเลยดังนั้นเขาก็แทรกระดับ เอ็น สาม มานะครับดังนั้น เอ็น สาม นะไม่รู้ว่าคำศัพท์กี่คำแต่ก็อยู่กลางกลางนี้ก็น่าจะ สามพัน ถึง สี่พัน คำนะคะคันจิก็น่าจะ ตรงกลางก็ประมาณหกร้อยคำ หกร้อยตัวค่ะหกร้อยตัวเพื่อที่จะตรง เอ็น หนึ่ง นะครับก็เข้าใจคำศัพท์ หนึ่งหมื่น แล้วก็คันจิ สองพัน คือจำนวนโจโยคันจิจำได้ไหม สองพันหนึ่งร้อยสามสิบหก ตัวคันจิที่ใช้ในชีวิตประจำวันก็อันนี้คือเป้าหมายสุดท้ายของนักเรียนคนต่างชาตินะครับก็เลยมันน่าจะต้องเป็นแบบนี้มาตัวนี้สอบ เอ็น ห้า ผ่านต่อไปนะคะจะสอบ เอ็น สี่ ก็ไม่ต้องเป็นห่วงมากขนาดนั้นก็ได้อันนี้สามร้อยคือรวมสามร้อยแสดงว่ารวมหนึ่งร้อยด้วยดังนั้น มันก็ คันจิใหม่คือสองร้อยนะครับก็เอาหนึ่งร้อยนี้นะคะจำไว้แล้วก็เพิ่มสองร้อยมันสองเท่าของ เอ็น ห้า เนอะมันยากขึ้นนิดนึงก็ลำบากนิดนึงนะครับแต่ส่วนคำศัพท์นะครับแปดร้อยมันทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อย แสดงว่าเจ็ดร้อยใช่ไหมครับอ่ะก็คำศัพท์นะครับตรง เอ็น ห้า นะเราก็จำแปดร้อยแล้วก็ เอ็น สี่ ก็จะจำเจ็ดร้อยอันใหม่นะคะทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อย ก็เลย เอ็น สี่ นะครับอย่าเพิ่งเป็นห่วงมากๆขนาดนั้นก็ได้แต่คนที่สอบ เอ็น สี่ คันนี้นะครับน่าจะต้องเริ่มจำคำศัพท์ได้แล้วเพราะว่า เอ็น สาม นะครับจำคำศัพท์นะ สามพัน ถึง สี่พัน หมายความว่าอะไรก็จนถึง เอ็น สี่ นะคะเราก็จำคำศัพท์ หนึ่งพันห้าร้อย แสดงว่าลบ หนึ่งพันห้าร้อย ก็จำนวนคำศัพท์ที่ต้องจำนะคะ มากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย จนถึงเท่าไหร่นะ หนึ่งพันห้าร้อย สองพันห้าร้อย <laughs> เอ็น ห้า นะครับต้องจำคำศัพท์แปดร้อยคำคำใหม่แปดร้อยคำ เอ็น สี่ นะครับคำใหม่เจ็ดร้อยคำแต่ เอ็น สาม นะครับต้องจำ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพันห้าร้อย คำที่สามประมาณสามเท่าเลยอ่ะสองเท่าสามเท่าเลยเข้าใจไหม อันนี้รวมก็ หนึ่งพันห้าร้อย ใช่ไหมแต่ ก็ต้องจำ ประมาณนั้นแหละเออเยอะมากนักเรียนม หก ปีนี้ก็ติว เอ็น สาม กับผมทุกวันแต่เมื่อว่ามันทุกวันนะต้องจำคำศัพท์ทุกๆวันเลยติวทบทวนคำศัพท์อันเก่าแล้วก็จำคำศัพท์อันใหม่ไปเรื่อยๆอะไรอย่างนี้แต่จริงๆนะครับก็คำศัพท์ที่ออก เอ็น สาม บ่อยๆก็มีอยู่เช่นวิชาที่หนึ่งคันนี้นะมันคันจิกับคำศัพท์มาประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็สอนให้นักเรียนทั้งๆที่ผมไม่ได้สอนเยอะขนาดนี้นะครับแต่มีคำศัพท์ที่ออก JLPT นะบ่อยๆก็มีอยู่ขอให้ทุกคนนะคะเจอกับคุณครูที่มันมี ประสบการณ์ เอ็น สาม ยังไงก็ต้องจำอยู่แล้วเพื่ออนาคตเนาะและคำศัพท์คันจิใหม่ก็น่าจะสักสามร้อยมาคันจิก็ค่อยๆเนาะมันร้อยสองร้อยสามร้อยอันนี้สี่ร้อยแล้วก็หนึ่งพันโอ้เยอะมากอันนี้อันนี้คนละเรื่องกับ JLPT แต่ปกติเด็กญี่ปุ่นนะครับประถมนะคะหกปีจำคันจิ หนึ่งพัน ตัวก็ถึงนี่เนาะ ความรู้คันจิ เอ็น สอง คือพอๆกับนักเรียนประถมคนญี่ปุ่นและตอนมต้นนะสามปีคนญี่ปุ่นก็จะจำคำศัพท์อีก หนึ่งพัน คำนะครับแสดงว่า เอ็น หนึ่ง นะครับความรู้คันจินะพอๆกับเด็กมสามของญี่ปุ่น และหลังจากนั้นนะคะเราก็จะจำคำศัพท์ไปเรื่อยๆก็นอกจากโจโยคันจิ ก็ยังมีคันจิที่ใช้ในชีวิตประจำวันด้วย ที่รัฐบาลไม่ได้บังคับให้จำอืมแต่ก็ยังมีอยู่ก็ประมาณ สามพัน ตัวกันนะน่าจะต้องจำคันจินะคะสัก สามพัน ตัวถึงจะ ใช้ชีวิตประจำวันนะไม่ค่อยมีปัญหา อ่าและที่ญี่ปุ่นนะครับก็มีข้อสอบวัดระดับความรู้ตัวอักษรคันจิด้วยนะครับระดับหนึ่งเป็นระดับที่สูงที่สุดผมก็สอบผ่านแล้วเพื่อที่จะสอบระดับหนึ่งคันจินะครับต้องจำคันจินะครับ หกพัน ตัวโห เออใครสนใจนะคะลองดูลองดูนะครับมันสุดยอดมาก อ่ะตอนนี้นะครับก็ปกติผมก็สอนแต่นักเรียนมปลายดังนั้น เอ็น สอง เอ็น หนึ่ง นะครับก็ไม่ค่อยรู้แต่ก็มันก็อย่างนี้แต่ นักเรียนที่สอบ เอ็น สี่ ผ่านแล้วนะคะตอนนี้อาจจะรู้สึกเหนื่อยสอบ เอ็น สี่ ผ่านหรือเปล่าไม่แน่ใจอย่างนี้อ่ะดูประกาศผมก่อนค่อยว่ากันค่อยจำคำศัพท์กันอาจจะคิดอย่างนั้นแต่ผมแนะนำว่าเริ่มจำคำศัพท์ดีกว่านะครับ เอ็น สี่ นะยังทันอยู่รอประกาศผมก่อนแล้วก็เริ่มจำคำศัพท์คันจิใหม่นะคะก็น่าจะทันถ้ามีครึ่งปีนะครับแต่ เอ็น สาม นะคะน่าจะเริ่มเลยดีกว่าและตอนนี้นะครับต้องขอขอบคุณทุกๆคนนะครับก็ผู้ติดตามนะเข้าปังเก้าร้อยเก้าสิบคนเหลือสิบคนก็จะหนึ่งหมื่น ผมก็รู้สึกผิดบ้างที่ผมไม่ได้ลงคลิปบ่อยก็ต้องวางแผนอีกครั้งว่าจะหลังจากนี้จะทำยังไงดีเนาะแต่ส่วนมากนะครับผมก็มองแต่นักเรียนมปลายที่จะสอบ เอ็น สาม เอ็น สี่ เอ็น ห้า เพราะว่าผมเป็นครูสอนมัธยมปลายบางคนบอกว่าตี เอ็น สอง ให้หน่อยตี เอ็น หนึ่ง ให้หน่อยอย่างนี้นะคะก็ น่าจะบอกอาจารย์มหาวิทยาลัยดีกว่าผมจะช่วย จำคำศัพท์อาการนามของ เอ็น สาม ก็ได้เพราะว่าอาการนามอาการนามคือคำกริยากลุ่มที่สามเนาะของ เอ็น สาม นะตั้งเยอะมากแล้วก็ออก เอ็น สาม บ่อยมากและสับสนมากอันที่คำศัพท์ที่มีความหมายคล้ายกันก็เยอะมากนะครับ น่าจะ ติวตรงนี้หรือว่าไวยากรณ์ เอ็น สี่ เริ่มใหม่ตั้งแต่แรกอาจจะเดี๋ยวผมจะวางแผนวันนี้นะคะเรียนเรียนติวกับบางคนอาจจะรู้แล้วแต่บางคนอาจจะไม่รู้เนาะเห็นอันนี้แล้วบางคนรู้สึกว่ามันเลิกเรียนภาษาญี่ปุ่นแล้วถ้าเป็นแบบนี้อย่างนี้แต่ก็ต้องรู้ไว้นะครับที่จะเรียนภาษาญี่ปุ่นหมายความว่าอะไรนะครับหนักกว่าภาษาอังกฤษเยอะตอนนี้ยัง เอ็น ห้า แต่ยังลังเลอยู่ว่าจะเรียนภาษาญี่ปุ่นต่อเลยไหมหรือว่าอังกฤษไหมอย่างนี้ก็แนะนำว่าเรียนอังกฤษง่ายกว่านะ แต่เรียนญี่ปุ่นก็สนุกดีมีประโยชน์เยอะด้วย นะครับ อ่ะลองพิจารณาดูค่ะ งั้นวันนี้แค่นี้ก็แล้วกันขอโทษที่นานพูดนานมากขอโทษครับสวัสดีครับ